สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ
สองตัว
สองตัวแล้วจ้า
มันแห่มันแห่แล้วอุ้ย
อืม อ่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาก้านเขียดจ้า
สวัสดีจ้า จ้า นะคะจากสิได้หน่อยลายสำหรับพี่น้องจ้าเข้ามาสี่คนมื้อนี้
จ้าคือว่าเป็นเอาเอาอยู่แล้วมาเยื่องเขียดมาพัดลมหนาววอยๆ
อืม จ้า ไปพี่น้องรุ่นจ้าว่าสิได้จักโต
มา
ไปเลือกขีดจ้ะนั่น
มาสีนุ่มจ้า
สี่หนุ่มจ้า
ช่องเถา
อืม
นุ่มช่องช่องเถา
กูไม่หนีทุกคนเลย
เอา
มาไปเต่าเลยกูลืม จ้าขับมาด้วย
เอา
ตัวเขาหลุดยะเลย
โอ้ เอาโลดเอาโลด
อืม
กุยหนู
บินนั่นเขียดแบบบิน
หรือ
ในเซอร์
ไอ้บินนี่ขวานี่นี่ไปดูบินก้อนดินนี่
ในเซอร์
อย่าไปง่ามมันจะไปเอาลูกบินเอาไปลาดบินไปลาดเอาไว้บินไปลาด
อันนั้นแหละไปไปแล้ว
แล้วดูกูดู
เอาไว้
เจอ ดูแก
โอ้โหเต้นไปแล้วลูกไม่ได้ไม่ได้บิน
มีใครบิน มีหมาในหูนี่บิน
หูเซอร์
นี่กระจูอยู่นั่นบินเลย
แล้วก็ปูกิน
ในหูนั่นจับเอานั่น เอาเลยมึงโจกเข้าไปในหูน้อยๆนี่นี่ตื้นๆนี่นี่ นี่ไผ่ลงนะเออนั่นแหละไปลาดเออลัดไว้ลัดไว้มันจะไปเอองานเอาเอามันงานเอาโอ๊ย
นี่
โอ้
ไปเลย ได้หมดเดิมเนาะ
อืม
หมดเดิมเลย ได้อะ
ได้แล้ววะหนูเขียนครับ
เอา เอา
อืม
ทางหา
อืม
บอบอฮักบอฮัก อ้าว
โอเคนะครับนี่บินนี่นี่
ไปแล้วลูก
นี่นะคุมนี่บิน
ในไซ เออเออนี่นี่นี่
จุบ
นี่
สองตัว
นี่จ้าพี่น้องเห็นอยู่ปะคะ
สองตัวสองตัวสองตัวบิน
เอา อืม
นี่นี่
อืม
เขียนห้าคำ
สองตัวในซาบินในซาบิน
บินเอา
ในเซอร์ ในเซอร์ เอาเจ้ามาโลด
บินเอาบิน
อืม
แค่ตัวได้กี่ตัว อ้าวงูได้ติดกำเลย
อืม
มามาจะตุกให้ดู
<laughs> สวัสดีพี่น้องโอ้เหลื่อมเด้
แสดงว่าสิหลีอยู่
อืม มักสลีพี่น้องเอ้ย มาเอาในน้องเดี่ยวนี่พี่น้อง
เอากระปูกินเมื่อเลย
นะ โอ้เต้นเข้าป้าแล้วครบๆอะไรไหมลูกไปลูกเฮ็ดมันเฮ็ดมันเฮ็ดมัน มีฐานบ่ ฐานระยา ไปทางมือ คิดไปเลย โอ้ตากะแตนลูก ตะแตนจ้าไม่มีจ้า อืม
เงินเพิ่นหักห้าว่าคืออ่า
บ้า
เลิกคุย
เขียดโม่พี่น้อง
เป็นไง
ตัวใหญ่จ้า
บินขู่เด้
มาเจอไหม ป้อนมันกินกระปูนี่พี่เลิกกระดักกระโด
ไปเลย
นูผู้ได้แต่กระดองมัน
ในเสื้อคุยหนูนั้น มันเป็นคุยบ่
นี่ตัวนี้หูใหญ่นี่
เดี๋ยว
ฮะ
มามากินไปสุกเลย
อู้
ในใส่
อยู่กับโก่งพุ่นนน
ไม่ไหม้บ่นี่นะ ในสายหูมันนะ
มามากิน
อ๋อพี่น้องจ้าหูหนูพี่น้อง
มันกินอยู่โกง
มันมาจกมาส่วนหาพี่น้องเอ้ย
ว่ารอยิงเข้าขึ้นหนู
จาก
หน้าใหม่หน่อยอ่ะ
อืม
บินรอซอยดูด้วยนะ
อืมแต่สิเป็นกบหรือสิเป็นเขียดจ้าอยู่ในใส หูบ่
เฮ็ดกบบิน เขตลง
เขียดบ่
อืม หลับข้างนอก
เออรัดทั้งน้องลูก แย่เอาจ้าพี่น้องแย่เอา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 ได้บ่ได้บ่ เออ เขียดหน้าใหญ่พี่น้อง หน้าใหญ่เอาเลยจ้า
ก็เริ่มเพิ่ม
อืม ได้จักโตแล้วเบิ่งซองเบิ่งกันเด้อพี่น้อง
ลายอ่ะ เดี๋ยวอยาก follow นะนี่คือคือ
นี่พี่น้อง เห็นบ่ทุกคนได้อยู่เด้อจ้าคราวเดียวหนึ่งนะเนี่ย อืม
บางคุ้มเนี่ยได้เป็นร้อยแบบตัวคุ้มได้เลย
โห อันใดก็ว่าแล้วได้เป็นร้อยเทื่อนี้ก็ไม่แย่นี่นะ
ประเทศเราไปห้าหรอห้าอยู่
อืม
น่ามันดูในคง
นี่
ก็คือนี่
นี่ใช้ นี่นี่นี่อืม
นี่นี่
เอามาใช้คน เนี่ยเขียดคาค่ำพี่น้องจ้าในใส่ตัวหนึ่ง
นี่นี่
โอ้ตะกะแตนก็มีพี่น้องนี่
นี่นี่สอง
สองตัวจ้ะ
คุ้มละสองตัว
สองตัวสองตัวพี่น้องเอ้ยมองละหนึ่งละสองก็เก็บโฮมโฮมกันไป
ตัวนี้
เห็นบ่
นี่ตัวนี้ ที่ขาคำละจ้ะ
แต่เต้นจืดไปแต่กว่า เอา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  มันก็ยอกไปไว้อันนั้นคือเท่าไรอืม ได้บ่ เขียดขาข้ามพี่น้องจักเต้นบาทหนึ่งนะสิบกิโล อืมก็ยอกไก่ลีโล อืม ได้แล้วได้แล้วจ้า
อันละบิน อันละบิน
คุ้มเลิกนั่น
นี่ซื้อ
นี่ซึ่ง
นั่นคุ้ม
กินเลย
คุ้มตัวเลิก
เครียดบ่ อันนั้นไหมอ๋อไปแล้วไปแล้วทางหลังแล้ว อู้ เอาเอาบินบินเฮ็ดบิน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 
ไปแล้วบิน
อืม
ทำลูกนะ
เขียนหน่อย
คิดหน่อยนะอันนี้
เอา
อืม กี่พุ่นพี่น้อง กี่พุ่นแตกโคบ
ได้ดิ
หน้าคุ้มหนึ่งอยู่ลุง
คุบแล้วมีทางมีทางก้นมันล็อก
ลุง
เครียดบ่
เขียนหน่อย
ในเซอร์
นั่นน่ะที่ก้าวนักทัวมันชุ่มมันก็ได้ก็ได้บิน
ในเซอร์ ในเซอร์บินอ๋อเพิ่นซ่อนอยู่ตรงนู้นพี่น้อง อืม
มาแน่ ไปแล้วบินไปเจ้า
ไม่สูมันไม่โดด
บินเลย
ขึ้นมาแล้ว
บิน เอามือด้วย
ได้บ่ เบิ่งให้เบิ่งในบัดนึง เอออ่ะ
มือมือแล้วก็เรา
ว่ากบ ได้บ่ลูก แน่ข้าวยาเลย ได้ตัวเดียว
อุ้ยเครียดแต่ไม่ได้มาเขียนพวกมันเอตาโลกโผล่อยู่ ดูตาข้างแล้ว
มันเป็นเปอร์
มันมีรูปลง
เนี่ยโฟกัสให้หน่อยสิเออ สองตัวพี่น้อง ได้บ่ ไม่ซื้อ เออนะ สามตัวจ้ะ อันนี้แท่น้องนี่ก็ได้อยู่เด้อพี่น้อง เออ
ออกไปแล้วโอ้ยนั่นนี่ ไม่ดู ไม่ดีมาไม่ดีไม่ดี นี่นี่ตัวนึงรู้สึกแล้ว
ไม่ซื้อ
โอ้ย
ขึ้นเทิงบ่
นี่นี่ตัวนึงเขาบอก
เอาเอาเอา อืม นะ ลงเลยนี่นี่นี่ ตรงนี้ลงน้ำจมๆพี่น้อง จักว่ามันออกแต่ทางนะกับบ่จัก <laughs> แต่ว่าได้ตัวใหม่ อยู่ในสลุ เขียดอีแตกเขียดตีแอกพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยจะไม่แดกมันนะ
คุบคุบบ่ทัน
ไม่ได้เลย
อือ อือ
โอ้ยโอ้ยอันนี้ไป
นี่ในใบตองแห้งนี่ใบตองแห้งนี่เอออะไรใบตองแห้งนี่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 
จอ ไหน ตัวไหน
นี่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  เออ อืม เอาเอาเอาลูกลูกคุบน้ำด้วยลูกคุบน้ำมันเข่าหูแล้ว เข่าหูแล้ว ไหนเสือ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 ควยเบาใหญ่เฮ้ยลูกเฮ็ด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 ไปแลนแลนแลนระวังน้ำลูก
แม่
อืมพี่น้องรุ่น เสียไปเป็นเสียมวย ได้บ่
อันโย บอ
ในเสือเสือบิน สองตัวจ้าในสลูก
เอาไม่แนว
เออ
โอ้ก็ช้ำเลย
เอาไม่แนว
สองตัว
เอาเอาเอาอุ้ยอุ้ยตามตีนไปแล้ว อือเอารถเฮ้ย เอาลูกลูกเก็บโอ้โหเก็บโมใหญ่เก็บโมใหญ่พูดไปทางหน้าพูดแล้ว
ยันน้ำเด้อ
เอาเอา พูนพูนอือ อืออือ <laughs> ทุลักทุเล ทุลักทุเลลีลอพี่น้องเอ้ย เอาเอา โอ้เขาหูแล้วลูก เขาหูแล้ว ได้บ่ เขียดน้อยพี่น้อง เขียดน้อยก็เอาจ้า มาต้มต่ำจะหมักแปบ เอาเอาเอา บ่ทันได้ลงได้เฮ้ยหันมันเต้นเข้าในพุ่น มันเต้นเข้าในนั่น มันเต้นเข้าในนั่น กูจูดอยู่นั่น ไหนใส่ลูก เอาเอาเอาจุจุกันลูก เออ เอาเอาเอาไปแล้วลูกนั่นลูกนี่นี่นี่อะไรแม่นเออ กำลังโซพี่น้องกำลังโซจ้า อ้าว อ้าว มันสิรุดแต่มือน่ะแหละพี่น้อง <laughs> เอาไป เอาไปใส่ทางก่อนลูก เอาไปใส่ทางก่อน มันออกแต่มือนะ นี่นี่ทางอยู่นี่นี่ เสียงก็เริ่มเปลี่ยนเลยพี่น้องเอ้ย
มันหลักไปแล้วพี่
โอ้ยนี่หมวกกันนอกนี่ผู้ใดเอานะแม่ผู้ใดยันนอกนะนี่
นี่มันหลักไปแล้วพี่ โลกไอ้สัตว์เอ๊ะลั่นดิ
ลงไปค่ะหนึ่งตัวจ้ะ สอง สาม
บินเมียว
สี่ ห้าตัวจ้ะพี่น้อง
ยังไง
ในใจเอ้ย คู่หนึ่งพี่น้อง มีแต่ตัวปักใหญ่เลย อืม ลงไปอืม เก่งค่ะครับมาจับมาลูก อืม อืม เขียดพี่น้องเอ้ย หาตีแถวนี้ละจ้ามาเต้นออกมาพี่น้อง หกไลเขาก็บอกข่าวดอกจ้า
นี่บนกบเบ้านี่ เลย ดิ มันเสียนะ
เขียดน้อยในเต้นโคโพพี่น้องเอ้ย เอาบ่ทันจ้า
ที่ขานเจ็บ
เบิ้งพี่น้องจ้าทางลงจ้า ลงห้วยลงห้องอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ห้วยลงห้องจ้า ลงห้วยแล้วตอนนี้
โอ้ยลูกกุ้งนะ
โอ้ ได้ไหม ทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าเธอทำได้ไหม ได้จ้านะคะไป หนาว มันในพี่น้อง เพิ่นเต้นขึ้นแล้วเพิ่นก็เต้นลงอยู่ขึ้นอย่างนี้แล้วนี่ครับ โอ้เอาเอาแม่งกับบ่ทันพี่น้องเพิ่นไง เอาเอา ใจ อุ้ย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 โอ้เขียดตะปาดหาตัวมือเกือบสมอเอานี่ นะจ๊ะได้อยู่เออ แม่ลูก เอา
เออมันปวดคอ
โอ้ยไปคุบน้ำโอ้ยบ้านเมืองเสืองดอกอะไรไหมเฮ้ยข้างหน้านี่เฮ้ย
ขา
อืม
น้ำก็
ผู้นั้นสองตัวนั้นอะไรไหม
มือเมียงดีหน่อย
เจ็บคอทะแน่กับมาเสียอันคุบเขียดพี่น้องเอ้ยอืม นี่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 ไปตองนี่ นั่นไปตองนี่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 บอลไพ่คนนั้นนั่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 นนี่ในบอลไพ่คนนี้
เอาไม่บินนะ
ถือโทรศัพท์แล้วลูก
นี่มาแม่
หรือ
นี่ในใบตองนี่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 บอลไพ่แม่นั่น
นี่
เออ หันละหันบอแมนบอแมน
มึงอี
ได้ฮะคุบเอาแถวมัน พี่น้องเอ้ย หาจับอรุจ้า
แต่มันก็เต้นอย่างนี้มันมีส่วนดินจะข้าม ส่วนกระเต้นในดิน
โอ้พี่น้อง
ชุ่งไปกันที่บุญ
มันไปเยื่องอยู่พุ่นจ้า เออ
ชุ่งตายเลย
ไปน้ำเพิ่นบ่ได้จ้าเพราะว่าเพิ่นไปเลิกลงน้ำใจหนูกลัวปีงพี่น้อง
หนู
อืม
เอิ้นก็เอิ้นหนู
หนูไปน้ำบ่ได้พี่น้อง
โอ้ย แม่มชาติชายแท้ก็ยิ่ง
หนูกลัวปีงจ้าหนูกลัวปีงไปน้ำบ่ได้
ชายแท้ก็ยิ่งหนู
ย่างลีลายลีลายขึ้นแล้วพี่น้องพูนลงหวยขึ้นหวยอยู่นี่ละจ้า รถเราก็จอดทางหน้านี่เอง ค่ะ อืม ปีเลอร์
ไม่น้ำขึ้นเลย น้ำโต้ม
กลับไปกลับมางูมาน้องเก่านี่พี่น้องจ้า เออ เขาเจ้าก็เยื่องคือกันพี่น้องญี่ปุ่น สองหัวจ้า เอ้า อืม นี่จ้าพี่น้องจ้าแล่นอยู่ลุยไล่ลุยไล่อยู่นี่จ้า มีแต่ตัวใหญ่ๆนะจ้าเห็นอยู่ในนี้ก็คือตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะจ้า ไปพี่น้องมีแต่เสียมลาพระจากพี่น้องเอ้ยสิพากันเมื่อแล้วจ้านะคะ
จ้า คลิปนี้ค่ะ ไปแล้วพี่น้องดึกเดินปืนตาแล้วยี่เขายี่นำแล้ว
จ้านะครับ
พี่กับสิก็เก็บบรรยากาศไว้สนิทก่อนไปแล้วสบายดี
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ะ
จ้า